เริ่มจับผิดครูบาอาจารย์นะทีนี้องค์นี้สอนผิด องค์นี้สอนผิด มิจฉาทิฏฐิ นี่ก็มิจฉาทิฏฐินี่ก็มิจฉาทิฏฐิ นะพอย้อนกลับไปดูตัวเองโอ้เรานี่มันโง่ดักดานเหลือเกิน นะเรานี่มันเลวทรามเหลือเกิน แต่ตอนนั้นมันสำคัญว่ามันเลิศมันดีเลิศ เพราะมันหลงมันไม่รู้จักกัน นะ คนสมัยนี้กำลังเป็นอย่างนี้ นะ ชาวพุทธส่วนใหญ่กำลังเป็นอย่างนี้ ในยุคนี้ ในเวลานี้ นะ หนทางนี้ข้าพเจ้าเดินผ่านมาก่อนแล้ว นะ อันนี้บอกภาษานักเลงเนี่ยอ้ายผ่านมาก่อนแล้วน้องเอ้ย นี่พูดภาษานักเลงหน่อย เราเคยผ่านมาแล้ว มันเป็นประสบการณ์นะทำให้เราเกิดความรู้ชนิดหนึ่งขึ้น